สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่แม็กซานี่มหาสารคามครับผม อยู่กับบาร์พรสคือเก่าครับผม วันนี้เรา เจอ ตัวจริงครับผมเจอ เอฟ ซี ตัวจริงครับแฟนพันธุ์แท้ครับผม เสร็จ มาจากบุรีรัมย์เลย
สวัสดีครับ
ครับผมนี
รถ่ดำสวยๆจารัตครับ
ครับ จารัตครับผม
วันนี้มาอยู่กับช่องพี่พศนะครับสารคามครับแม็กซานี่สารคาม
ครับผม ครับ
ตั้งอยู่ใกล้กับอะไรนะพี่
เสริมไทยครับผมเสริมไทยคอมเพล็กซ์นะครับผม
เสริมไทยคอมเพล็กซ์ครับแล้วก็เยื้องๆกับปั๊มปตท
นี่
เส้นนครสวรรค์นะครับ ไม่ใช่จังหวัดนครสวรรค์นะ
ถนนถนนถนน
เขาเรียกว่าถนนนครสวรรค์ในตัวสารคามครับ
<laughs> ครับผม ครับผม
อ่า
วันนี้มากับพี่เขาพี่เขามาเป็น แขกพิเศษของเรานะครับผมวันนี้
มาดูเอส วาย ห้าห้า ซี กันหน่อย
ครับผม
นี่ครับ ใครสนใจที่หารถไป ทำงานนะครับ หรือเข้างานก่อสร้างไซต์ก่อสร้างรถเล็กๆครับ มาดูได้ครับแม็กซานี่สารคามนะครับ
ครับผม
มาดูได้เลย ใกล้ๆกับ เสริมไทยคอมเพล็กซ์นะครับ คอมเพล็กซ์หรือคอมเพล็กซ์
คอมเพล็กซ์ครับผม
คอมเพล็กซ์ครับ มาก็จะเห็นเอ่อ
เดี๋ยวพี่ครับ
โอ้ มองง่ายมากเลยครับ
ครับเป็นยังไงบ้าง
ตินตินนะ
ครับ
สวัสดีพี่ สวัสดีทุกท่านครับ
เป็นยังไงบ้างครับ
ตินนะไม่ใช่ตีน
ตินครับผม <laughs> ขับดูแล้วแต่ละคันแต่ละรุ่น
แต่ละคันเหรอครับก็
ขอความรู้สึก
อันนี้ความรู้สึก สำหรับผมนะครับ รถซานี่นะครับ ไม่ว่าจะเป็น เอส วาย เจ็ดห้า นะครับ แล้วก็
ห้าห้า
เอส วาย ห้าห้า แล้วก็ เอส วาย สามห้า ยู นะครับ การขับนะครับ control ต้องบอกเลยพี่ว่า นิ่มมากเลยครับ
อืม
ขับนิ่มมากเลย อันนี้จะความรู้สึกผมเลยนะครับ ขับนิ่ม control เบานะครับ แอร์ก็โอ้โหเย็นนะ
ออปชั่นอย่างอื่น
option อย่างอื่น ที่ที่ปลื้มที่สุดก็คือ control นี่แหละ อันนี้ปลื้มเลยนะ
<laughs>
control มันเบามากเลยครับ มันเบา
ครับ
มันเบาอ่ะ มันผมว่ามันไม่เมื่อยอ่ะ
มันไม่ต้องไม่ต้องเมื่อย
อืม มันเบาหวิวเลย
ครับ
เอามือ เอานิ้วเดียวก็ยังกระดิกได้เลยอ่ะ อ่าครับแล้วมันจะขับไม่เมื่อยมือนะครับ
<laughs>
อ่า
ทำให้คนขับนี่สบาย
ใช่ครับ ทำให้คนขับไม่ไม่เมื่อยนะครับ
ครับผมก็
คือการนั่งแล้วก็ ตำแหน่งของ control มือมันก็พอดีนะครับ
ครับที่พักมือพักแขน
อ่า ใช่ครับที่มีที่พักมือนะครับ แล้วก็เบาะก็เลื่อนได้
ปรับได้
แล้วอีกอย่าง เบาะเขานิ่มด้วยครับ เป็นระบบ อ่า เหมือนระบบสปริงอ่ะ
ถุงลม ถุงลม
เหมือนถุงลมอ่ะครับอ่า
ครับ
นั่นแหละ
ปรับน้ำหนักได้ด้วย
ใช่ครับ ดีมาก
ถือว่าการออกแบบภายใน
อันนี้ ภายในครับแจ่มเลยครับ อย่างนี้เลยนะครับ
อืม
ผ่านเลยครับพี่
ครับ
แอร์ก็เย็นครับ
ครับ
แล้วก็
ในส่วนภายนอก
เกี่ยวกับการภายนอกเกี่ยวกับการ service
การซ่อม ครับซ่อม
service เปลี่ยนถ่าย
ครับ
พวกกรองกรองน้ำมันเครื่องแล้วก็กรองโซล่าหรือว่ากรองดีเซลเนาะ
ครับ ครับ
<coughs> ตำแหน่งที่เขาจัดมานะครับที่เขาจัดมาวางให้นะครับตำแหน่งพวกกรองพวกอะไรตำแหน่งคือในการถอดอ่ะง่ายมากเลยนะครับ
อืม
มันง่ายมากเลยแบบมันสะดวกสบายมันไม่ต้องล้วงไปข้างในเอ่อมันไม่แคบมันไม่อะไรคือเอามือสองมือจับหมุนได้เลยเปิดฝากระฝากระโปรงปุ๊บเห็นเลยอ่ะสามารถหมุนได้เลยนะครับเอ่ออันนี้คือยอมรับตัวนี้ว่า
ออกแบบมา
ออกแบบมาได้ดีมากนะครับไม่ว่าจะเป็นกรองดีเซลหรือกรองไฮดรอลิกกรองไฮดรอลิกผมก็ลองดูเลยนะครับเพราะว่าโดยหลักๆแล้วส่วนมากผมจะเปลี่ยนเองไงรถผมอ่ะ
ใช่ครับ
ทีนี้ผมก็ไม่เห็นผมก็ต้องดูเนาะเออเฮ้ยเขาออกแบบมาแบบสะดวกสบายในการมีพื้นที่ในการ
จัดวางครับ
เอากุญแจ
ครับ
ตัวถอดกรองอ่ะมันเข้าไปถอดง่ายอ่าครับถือว่าตัวนี้ก็ดีนะครับผ่านเลยนะครับอืม
ครับ อืมในส่วนของ
แจ๋ว
พวกสวิงพวกอะไรครับตัวดงตัวเดิน
สวิงเหรอครับ
ถือว่า
สวิงก็นิ่มนะครับ
ครับ
การขับการยืด arm หุบ arm
ครับ
ก็คือนิ่ม
ปกติ
ครับ
ครับผมมามาตรฐาน
นิ่มดีมาก ครับ
ครับอืม
แล้วก็ตัวอะไรนะ control
ครับ
control ใบมีดนะครับ
ครับ
<coughs> ก็
น่ารักเลย
อ่าวางมาได้ดีมากนะครับ
<laughs>
คือตอนนี้ผมก็ปลื้มนะ
ครับ
ผมก็ชอบนะ
มันครับ
การวาง control ใบมีดอยู่อย่างนี้แหละครับนะ
มันมัน
มันมันเหมือน
มันเหมือนจอยจอยสติ๊กเล่นเกม
มันมันเหมือนมันเหมือนจอยจอยสติ๊กอ่ะเออมันมันของเล่นเกมอ่ะ
เล่นเกม ครับ
อ่ามันไม่เหมือนใครเคยขับรถไถบ้างอย่างพวกรถไถมันจะมีแบบด้ามเหล็กขึ้นมาใช่ไหม
ครับ
แล้วก็โยกอย่างเงี้ยมันเป็นด้ามยาวๆเข้าไปเนาะ
ครับ ครับ
อ่าอันนี้ไม่ไม่ค่อยสวยแต่ตัวนี้มันวาง
<laughs>
มันวางอยู่บนนี้เลยอ่ะมันอย่างเงี้ยมือเราก็อย่างเงี้ยอ่าเหมือนจอยสติ๊กเลยนะครับ
ครับ
เออสุดยอดเลยครับก็สุดยอดมากเลยออกแบบมาดีมาก
<laughs> ครับผม
ผ่านเลยนะครับชอบนะครับโดยรวมแล้วการ
อืม
service ก็ง่ายครับแล้วก็ระบบการขับ
ครับ ครับ
ขับก็ balance ดีครับ
อืม
control ก็นิ่มนะครับแล้วก็หลักๆคือมีลายแยก
ลายแยก
ลายแยกหรือว่าลาย piping ให้ทุกคันเลยเนาะ
ครับผม
รุ่นนี้จะมีให้ทุกคันเลยเหรอพี่
มีให้ทุกคันครับผมทุก้รุ่นนะครับของของซานี่เรา
โอ ครับ อืม
ก็เหมาะเหมาะออกแบบกับการใช้งาน
ครับ
ทุกประเภทไม่ว่าจะแยกปูนหรือการคีบ
อ๋อ
คีบไม้คีบยางพาราคีบปาล์มนะครับเราก็มีแบบสามารถที่จะเปลี่ยนมาได้เลย
ครับ แล้ว อย่างอะไหล่นะครับพวกกรองน้ำมันเครื่องกรองไฮดรอลิกอ่ะมีไหมครับ
มีมีครับที่ศูนย์เรามีบริการครบครบวงจรนะครับผม
อ๋อกรองอากาศ
ครับ
อ๋อมี
มีครับผมกรองอากาศสายไฮโดรลงไฮโดรลิกครบ
สลักกุ้งกี
ครับมีครบ
ลูกโรลเลอร์
ถือว่า ครับ
ลูกเคเลีย
ครับ
มี
ครับ
อืม
มีให้บริการ
ก็คือในการให้บริการเกี่ยวกับพวกอะไหล่เนี่ย
ครับผม
จำเป็นไหมครับที่ว่าลูกค้าต้องขับรถไปซื้อที่ศูนย์เองเลยจำเป็นไหมครับ
ไม่จำเป็นนะครับผมสามารถที่จะแบบ
มี มีบริการจัดส่งได้
มีบริษัทส่งได้ครับ
อ๋อ
บริการจัดส่ง
ก็คือเราไม่ต้องไปเลย
ครับผมโทรมาแค่โทรมาบอกว่าโอ้ตัวตัวนี้มีไหม
ครับ
ของผมตรงนี้
อ่าผม
สายไฮดรอลิกตัวนี้เสียนะอ่า
ครับ ครับ
โทรมาเราบอกมีอาจจะให้จัดส่งให้ไหมหรือจะวิ่งเข้ามาเอา
อ๋อ
แล้วแต่แล้วก็มี
ครับ ถ้าเราอยู่ใกล้ๆสะดวกสบายวิ่งไปเอาก็วิ่งไปเอาแต่ถ้าเราอยู่ไกล
ทีม ครับผม ครับ ครับ
เราก็
ก็มี
ให้จัดส่งให้
ให้ จัดส่งให้ครับถ้าอยู่ในพี
อืม
เอ็ม รับประกันก็ช่างวิ่งออกงานหน้างานได้เลย
ในช่วง พี เอ็ม ใช่ไหมพี่
ครับผมวิ่งได้สบาย
พี เอ็ม พี เอ็ม แต่ละคันนี้เท่ากันไหมครับ
ครับเท่ากันครับสามพันชั่วโมง
เท่ากัน สามพัน ชั่วโมง
สิบแปดเดือนต่อคันสามพันชั่วโมงครับผม
สามพัน ชั่วโมง
ครับผม
กับ สิบแปด เดือน
ครับหรือสิบแปดเดือนครับ
ขึ้นอยู่กับว่าไหนถึงก่อน
ครับ
ถ้าถึง สิบแปด เดือนก่อน
ครับ
ยังไม่ครบ สามพัน ชั่วโมง
ก็ต้องนับสิบครับผม
ก็ถือว่าหมด หมด พี เอ็ม แล้ว
ครับ
อ่าถ้าถึง สามพัน ชั่วโมงยังไม่ถึง
ครับ
สิบแปด เดือน
ครับก็หมด
ก็ถือว่าหมด พี เอ็ม แล้ว
ครับผมขึ้นอยู่กับการใช้งานของลูกค้า
อ่า ขึ้นอยู่กับการใช้งานนะครับ
แล้วก็อันไหนถึงก่อนก็เป็นของตัวนั้น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ผมแนะนำให้แนะนำให้ซื้อรถไปทำงานนะ
ครับไม่ใช่ให้เอาไปจอด
ผมไม่แนะนำให้เอาไปจอดนะเพราะว่าเราถ้าเราเอาไปจอดปุ๊บ สิบแปด เดือนแต่รถคุณอ่ะชั่วโมงยังไม่ถึง
ยัง
สามพัน เลยชั่วโมงคุณยังอยู่แค่หนึ่งร้อยชั่วโมงแต่แต่ถึง สิบแปด เดือนแล้วก็คือหมดใช่ไหมผมเข้าใจถูกต้องไหม
ถูกต้องครับ
อืม
ผมไม่มีใครเอาไปจอดเล่นนะ
ก็นั่นน่ะดิ
<laughs> ตัวขุดเงินขุดทองเลยนะในชั่วโมงนี้นะครับผม
อันนี้อ่ะพี่เนาะเราก็อธิบายให้ให้ทุกคนได้ได้ได้เข้าใจเนาะ
ครับ ครับ
บางคนผมเชื่อเลยนะว่าซื้อรถไปเนี่ยไม่รู้เลยไม่เข้าใจเลย
ครับ
ไม่เข้าใจเกี่ยวกับ พี เอ็ม นี้ก็ไม่เข้าใจเคสนี้ผมเคยเจอ
ครับ
อ่าบางคนไม่เข้าใจเอ้ยรถผมยังไม่ถึง สามพัน ชั่วโมงเลยอ่ะ
อือฮึ
ทำไมคุณไม่มา พี เอ็ม ให้ผมอ่ะแต่ที่ไหนได้รถมันเกินแล้วเนาะ
ครับ
อ่ามันเกินเดือนที่กำหนดไปแล้วเนาะ
เวลา ครับผมที่กำหนดไว้แล้วที่ระยะประกันเรา
อืมประมาณนี้นะครับเข้าใจนะครับ
แต่จอดไว้มันก็ไม่เสียหรอกครับ
อืม
<laughs> ซื้อไปจอดซื้อไปจอดได้นะครับผมเอาไปขุดร่องปลูกมันสำปะหลังปลูกอะไรก็ได้
อันนี้แนะนำคนที่ซื้อไปจอดนี่คนเหลือใช้อ่ะ คนเหลือใช้ไม่มีที่ไม่มีที่ใช้เงินอ่ะ
ครับผม
แบบเงินเหลือเฟือเนาะ
ครับ ก็ก็ไม่ว่ากันครับเรายินดีเรายินดีให้บริการทุกท่านนะครับผม
อืม วันนี้ผมก็อยู่ที่แม็กซานี่มหาสารคามนะครับ
ครับ
ตั้งอยู่ใกล้กับเสริมไทยคอมเพล็กซ์เนาะ
ครับ
เสริมไทยคอมเพล็กซ์นะครับ หรือว่าตรงข้ามเยื้องๆกับปั๊มปตทนิดหน่อยนะครับ เส้นนะครับถนนนครสวรรค์นะครับ เส้นนครสวรรค์นะครับ
ครับ
นี่อยู่กับพี่พจน์นะครับ
ครับยังไงก็นะฝาก
ก็
เอฟ ซี ของพี่ด้วย
ครับ ใครที่
ติดตามอยู่
ใครที่อยากได้รถไปทำงานนะครับ หรือว่าใครที่อยากจะศึกษาเกี่ยวกับว่าจะซื้อจะใช้เงินดาวน์เท่าไหร่ยังไงถึงจะเอารถได้นะครับ
ครับเข้ามาเข้ามาปรึกษาได้
ก็มา ปรึกษากับพี่พจน์ได้นะครับ ที่แม็กซานี่มหาสารคามครับ
ลองทดลองขับ นะครับทดลองขับอะไรก็ได้
อ่า อยู่ใกล้เสริมไทย
คอมเพล็ก
คอมเพล็กซ์เลยครับ มาก็เจอเลย
ครับ
มีอ่าโลโก้อยู่ซานี่สีแดงๆครับ เนาะ
ครับ
มองเห็นได้ชัดมากเลยครับ ตรงนี้
ครับครับก็คลิปนี้ก็ฝากไว้นะพี่นะ
ครับ
ฝากไว้เท่านี้ไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับผมขอบคุณครับพี่สวัสดีครับผม
เจอกันใหม่แล้วกันครับ ครับสวัสดีพี่สวัสดีครับ